กาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกทุกคนเด้อมื้อน,นี้ก็สิมาเปิดแพ็กนักเตะในตำนานข้าเจ้าแจกฟรีซ้ำตัวโอเคถ้าผู้เปลนการใช้เวลาเอาก็กไปเริ่มเปิดกันเลยมาเบิ่งนักเตะที่อยากได้คู่แรกนี่ฮะเป็นโลธามาดิอุสอยากได้ขนาดมอนี่มาเบิ่งคนที่สองคนที่สองนี่ก็สิเป็นไมเคิลโนเวนอยากได้คะแนมอนี่ที่สามมีสิเป็นปาจีสองซ้ำคนเท่านี้ละอยากได้ฮะ มามามาม,ามาปื้ดกันดนี่เงนี้เวลาไปสี่ทองไม่ได้มีสี่ทงสี่ทองตายห้าตะเลยอรพิมมาเรียนงนคิดอืมเบอร์สี่องเลตเตอร์หรือห้องเ si ซีซีซูยินซู้องเลตเตอร์กับเบียร์ไแบก แบบลุยเดียดโอเคไหมเบิ่์ครั้งที่สองเสียออกย้อนตำลุงตำนานนี่ฮะครั้งที่สองไปอืมโอ้จังเราออกเดาะไปประเทศลเลเียนเบอร์สี่สิบข้องเตือนนี่มองจากว่ะอีเพ บริโภคจ้าคนมาเรื่องตำนานฟรีครั้งสุดท้ายสี่ทองลงมาแล้วละจังทองจังทองดอกว่าเอ้ยทองร,รีบอ่ะบลทองเด็กก็โต้าของลิเวอร์พูยิ้เพลนี่มริโภคจักว่ะ มุจชะก็สุดตามาเท,ทามเทนนมซะเนี่ยอืมนะบอกคือกูจะเทียนหนอแ้ามันี่มึงไปทียวตัวเลยอนี่เทียเต๋อมนี่มันอยู่ลูก,กวยอีมเอะเทียสุดท้ายโหโบ เด็กดากนี่พิมลีกังกิบอินกโกลโกองเต้โอเคครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่าน,นี้แล้วเด้อรับมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทฟฟ้ายรีในเด้อขอบคุณครับ